ห้า ซีรีส์น่าดูและน่าติดตามประจำปี สองพันยี่สิบ ช่วงต้นปีมีเรื่องอะไรกันบ้าง Crash Landing on You ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้นำแสดงโดยฮยอนบิน ซุนเฮจิน ซอจีฮเย คิมจงฮยอน เรื่องราวของลูกสาวมหาเศรษฐีระดับเซเลบริตี้ ซี อี โอ บริษัทยักษ์ใหญ่ในเกาหลีใต้ ที่วันหนึ่งเธอได้เล่นเครื่องร่มร่อน แล้วเกิดอุบัติเหตุต้องลงจอดฉุกเฉินในพื้นที่เกาหลีเหนือ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ลึกลับและมีทหารที่แปลกหน้าแปลกตาทำให้เธอนั้นได้ต้องมาพบกับนายทหารระดับสูง ผู้เคร่งครัดในหน้าที่ของเกาหลีเหนือ ถูกโชคชะตาให้นำพามาพบกับหญิงสาว ชาวเกาหลีใต้ที่ทำให้ชีวิตของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่จะทำให้คุณต้องทั้งลุ้นทั้งฟิน และตื่นเต้นไปกับในทุกๆตอน การันตีด้วยคุณภาพงานจากนักเขียนเรื่อง My Love from the Star หรือยัยตัวร้ายกับนายต่างด้าว ที่โด่งดังไปทั่วเอเชียอีกด้วย บอกเลยว่าเรื่องนี้ห้ามพลาดกับ Crash Landing on You Hi Bye Mama เป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีคอมเมดี้นำแสดงโดยคิมแทฮี นับเป็นการหวนคืนสู่จออีกครั้งในรอบ ห้า ปีของเธอ หากใครยังจำเธอได้นักแสดงหญิงวัย สี่สิบ ปีที่ได้รับฉายานางฟ้าแห่งเกาหลี และเธอยังมีผลงานซีรีส์ที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีเช่น Love Story in Harvard Iris จางอกจอง และนักแสดงนำชายอีคยูฮยอง นักแสดงชายวัย สามสิบเจ็ด ปี ที่เดบิวต์บนถนนสายการแสดงผ่านภาพยนตร์เรื่อง Castaway on the Moon ก่อนที่เขาจะมีผลงานซีรีส์ดังอย่าง Stranger Prison Playbook Hi Bye Mama เป็นเรื่องราวครอบครัวของครอบครัวหนึ่ง โดยแม่ของลูกนั้นเสียชีวิตไปตั้งแต่ลูกเกิด วิญญาณสาวที่มองโลกในแง่ดี และชอบอยากรู้เรื่องคนอื่นอยู่บ่อยครั้ง เธอไม่ยอมจากไปจากโลกนี้เสียที เพราะเธออยากจะโอบกอดลูกสาวของเธออีกสักครั้ง และวันหนึ่งก็ได้สมหวังเมื่อเธอได้รับพรให้กลับมาเป็นมนุษย์ได้อีก สี่สิบเก้า วัน เรื่องราวจะเป็นเช่นไร ในเมื่อเธอกลับมาแล้วจะต้องพบกับสามีของเธอและภรรยาใหม่และลูกของเธอสำหรับคนที่อยากจะดูซีรีส์เรื่องนี้แนะนำให้เตรียมทิชชู่และกลั้นน้ำตาของคุณไว้ให้ดี Tell Me What You Saw ซีรีส์แนวสืบสวน thriller แสดงนำโดยจางฮยอกรับบทเป็นโอฮยอกแจ อดีตนักวิเคราะห์พฤติกรรมอาชญากรที่มีฝีมือระดับอัจฉริยะ ชเวชูยองรับบทเป็นอาซูยอง ตำรวจนักสืบสาวที่มีความสามารถในการจดจำภาพทุกอย่างได้แบบละเอียด จินซอยอน รับบทเป็นฮวังฮยอน หัวหน้าทีมหน่วยสืบสวนอาชญากรรมพิเศษ จางฮยอนซอง รับบทเป็นชเวฮยอนพิว หัวหน้าประจำสถานีตำรวจ เรื่องราวที่โอฮยอนแจ กลับมาอีกครั้ง ซึ่งพวกเขาจะมาร่วมมือกันไล่ล่าฆาตกรต่อเนื่องที่ทุกคนคิดว่าตายไปแล้ว ยังหลบซ่อนตัวอยู่เงียบๆ ดูทั่วๆไปอาจจะเป็นเหมือนซีรีส์สืบสวนทั่วไป แต่จริงๆแล้วด้วยที่คนในทีมมีความสามารถพิเศษคืออะไรนั้นต้องไปดูกันเอาเอง Itaewon Class แนวโรแมนติกแก้แค้นดราม่าแสดงนำโดยพักซอจุน คิมดามี คิมดงฮี อันโบฮยอน อีจูยอง ควอนนารา เรื่องราวของตัวเอกของเราที่เป็นชายหนุ่มผู้ไม่เคยยอมอ่อนข้อให้ใคร และทนไม่ได้กับความอายุติธรรม ซึ่งพ่อของเขานั้นเกิดอุบัติเหตุทำให้เสียชีวิต และเขาได้มารู้ทีหลังว่าความจริงแล้วไม่ได้เป็นอุบัติเหตุ แต่เป็นการสังหารพ่อของเขา จึงทำให้เขานั้นได้ไปมีเรื่องกับจางกึงวอน ซึ่งรับบทโดยอันโบฮยอน จนทำให้เขานั้นต้องติดคุก และเขาได้เรียนรู้ชีวิตและนึกเรื่องราวต่างๆทำให้เขามีแผนที่ว่าเขาจะทำธุรกิจเพื่อแก้แค้นให้พ่อของเขาในย่านอินแทวอน เรื่องราวการแก้แค้นของเขาจะเป็นอย่างไร และธุรกิจที่เขาจะทำนั้นคืออะไร ติดตามได้ในซีรีส์เรื่องนี้ และเรื่องสุดท้าย Kingdom ซีซั่นสอง ซีรีส์แนวย้อนยุคลึกลับ thriller การกลับมาแก้ปมปริศนาต่างๆ ในซีซั่นหนึ่งจะไขปริศนาของเชื้อโรคระบาดนี้ได้ไหม องค์รัชทายาทอีชางจะขึ้นเป็นกษัตริย์และปกครองโชซอนได้หรือไม่ ติดตามได้ที่ Kingdom ซีซั่นสอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า ซีรีส์นะครับที่น่าดูน่าติดตาม ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามได้นะครับผมจะได้ไม่พลาดนะครับในคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ